สวัสดีครับ แจ็คนะครับ วันนี้จะพามาดูการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธมือถือเข้ากับรถยนต์ Mitsubishi Xpander นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ เดี๋ยวปิดตัวก่อนตอนนี้เปิดแอร์ไว้อยู่ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟด้วย อ่า ส่วนหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ตัว Mitsubishi Xpander ตัว จี ที ก็มีสองตัวนะในขายในไทยนะครับ ก็จะมีวิทยุ ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธ แล้วก็ดิสนะครับ ก็ทำการเปิดเชื่อมต่อบลูทูธ อ่า วิธี setting on ไว้นะครับ อ่า on ย้ายกลับมาหน้านี้ให้มันหาครับ หาสัญญาณ ก็กดตัวนี้นะครับปึ๊บ จะเห็นตัวบลูทูธกระพริบกระพริบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องนี้ ตรงนี้หน้าจอนู้นก็เป็นติดขึ้นมาแล้วนะครับ บลูทูธตรงนี้ติดขึ้นมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโทรศัพท์ ก็เปิดบลูทูธนะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์บลูทูธก็กดเปิดไปปึ๊บ เดี๋ยวดูการค้นหานะครับ ว่าเจอไหม นี่ครับ ก็จะขึ้นถามว่านี่เชื่อมต่อแล้ว นี่คือผมเซตไว้นะครับ ว่านี่นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลย ก็คือเชื่อมต่อแล้วก็จะมีเนี่ยครับบลูทูธมีสัญญาณโทรศัพท์ มีแจ้งแบตโทรศัพท์ ก็อยู่ในนี้หมดนะครับ เดี๋ยวเราลองลองลบดูไหม ลบแล้วก็ลองเข้าใหม่ อ่าลองลบตัวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะเข้าใหม่ยังไง เราลองปิดออฟตัวนี้ อ่าค้นหา on ก็คือผมผมเซตไว้แล้วนะ ถ้าถ้าของใครยังไม่ได้เซตก็ก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยาก อันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อกับรถก็ง่ายนะครับ มันก็จะขึ้นมาถาม ถ้าเรากด on on ของรถ on ของรถเสร็จแล้วนะครับ สมมติ อ่ะ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตัวนี้นะครับ ไป ไปหน้าหน้าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมปิดบลูทูธของมือถือก่อน อ่า ถ้าไปหน้าตัวนี้นะครับ สมมุติมันออฟอยู่ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ มือถือใหม่ที่ไม่เคยเชื่อมต่อกับรถนะครับ ก็มา on on แล้วก็ย้อนกลับไป แล้วก็กดเนี่ยครับ reconnect มันจะหาสัญญาณนะครับ มันจะหาสัญญาณ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ที่ไม่เคยเชื่อมต่อกับรถคันนี้เลยนะครับ ก็มาเปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ นี่ก็มาเปิดสัญญาณบลูทูธปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นถามเนี่ยครับว่าให้เชื่อมต่อไหม แต่อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อไปแล้ว มันก็จะเข้าอัตโนมัติเลย ถ้าเรากดสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ ไปลองดูนะครับ เชื่อมต่อกันง่ายๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ผมยังว่าผมซื้อตัว จี ที มาทำไมเนี่ย เครื่องเสียงวิทยุผมก็ไม่ได้ใช้ เพราะผมไม่ไม่ฟังนะครับ ไม่ฟังเพราะว่าเสียงมันห่วยมาก อยากจะบอกว่า Mitsubishi Xpander เครื่องเสียงห่วยมากนะครับ ใครออกมาแล้วอยากจะได้ฟังเพลงเพราะๆก็ไปเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ อ่า <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่านะ ส่วนตัวผมชอบ ผมถึงได้ซื้อมาใช้นะ แต่แค่ แค่สิ่งที่ไม่ชอบก็ น้อยกว่าสิ่งที่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าส่วนตัวรถคันเดิม ก็ไม่ฟังอยู่แล้วนะครับ เพลงชอบคุยกันนะครับ ขับรถชอบคุยกันกับกับภรรยานะครับ ก็จะไม่ฟังเพลง นานมากนะครับ ผมซื้อรถมาสี่เดือนแล้ว ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย ก็ได้ฟังเพลงน่าจะนับได้ประมาณครั้งสองครั้ง ที่เหลือผมก็ไม่ฟังนะครับ ไม่ฟัง แล้วก็ ส่วน Cruise Control Cruise Control นะครับ นี่ Cruise Control ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็นานมาก ประมาณขับรถออกมาใหม่เคยใช้แค่ครั้งเดียวที่เหลือก็ไม่ใช้นะครับ ผมยังคิดว่าแล้วออกมาทำไมตัว จี ที นะยังยังคิดว่าตัว จี ที ออกมาทำไม ก็บ่นไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ส่วนตัวก็ชอบชอบมากกว่าไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือเนี่ยครับ อ่ากล้องถอยติดช้า แล้วก็เครื่องเสียงห่วยแตกไม่เพราะนะครับ แล้วก็เสียง เสียงเข้าในตัวรถ ซึ่งมันดังมาก แต่เขาโชว์ว่า เขาโชว์ว่ามันเงียบนะครับ ก็บ่นไปนะครับ ก็อย่า อย่าดราม่าใส่ผมแล้วกัน ก็คือบ่นไปงั้น อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน ดับเครื่องก่อน บ่นไปงั้นแหละครับ แต่ก็ส่วนตัวก็ชอบชอบมากกว่า นะ ผมให้ดูรถ อ่านี่ครับ ก็ไม่ค่อยได้ล้างแล้วครับ นี่ ก็ออกมาก็ได้นิดหน่อยละ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา พาจะพามาดูไอ้ยางอะไหล่ ว่ามันเปิดยังไงเก็บยังไงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ